สวัสดีครับผม ก็ต้องขอกราบสวัสดีสำหรับมิตรรัก FC ของทาง ร้าน TA Tractor นะครับ มิตรรัก FC พิทักษ์บุรีรัมย์และก็มิตรรัก FC ของตี๋มีตังค์นะครับผมสำหรับวันนี้เรามาเจอกันที่สาขา2นะครับสาขา2ที่หมู่บ้านศรีชวานะครับตำบลผาไทลินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งที่นี่ก็เป็นร้านจำหน่ายเกี่ยวกับ รถแทรกเตอร์มือ2นะครับรถเกี่ยวข้าวมือ2ทุกชนิดแล้วก็จะเป็นรถขุดรถแมคโคร6ล้อ10ล้อนะครับผม ติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร 0803839789 0840483799 แล้วก็ 0991641255 นะครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับวันนี้มาอัปเดตที่หน้าร้านสาขา2นะครับผมโปรโมชั่นอัด แบบเล้าใจกันไปเลยนะครับผมรถเข้า มากมายหลายยี่ห้อนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อ เรามาเริ่มโปรโมชั่นกัน คันแรกเลยนะครับ คันนี้ คันนี้เป็นแชมป์50แรงนะครับ MF 504นะครับคันนี้หลุดจองนะครับ ขายใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ลูกค้าจองแล้ว ไม่ผ่านธกส.ครับ วันนี้มาจัดราคาพิเศษให้ไปเลย อุปกรณ์3ชิ้นด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่เอาไป 250,000 บาทนะครับ จากปกติ 280,000นะครับขายไป 250,000 พอตัวนี้ ลด6ปี นะครับ MF 504นะครับผมเป็นเกียร์ shuttle ตัวนี้ เริ่มคันแรกเลย 250,000 บาทอ่ะลองดูเลย สภาพเดิมๆเลยครับ อุปกรณ์3ชิ้นด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ส่งฟรี300โล โอเค โอเคไหม ถัดมาคันนี้ สำหรับคันนี้เป็นรถไถจอห์นเดียร์นะครับจอห์นเดียร์60แรง วันนี้จัดโปรโมชั่นราคาเบาๆไปเลย คันนี้ดันหน้าผานหลัง ผานหลังเป็นผาน3คันนี้เอาไป จาก 320,000วันนี้เอาไป 280,000พอ
280,000
ครับจอห์นเดียร์65แรงจอห์นเดียร์5310ครับ65แรง 280,000เอาไปเลย ถัดมา คันนี้จะเป็นรถไถแชมป์55แรงนะครับ ตัวนี้เป็นแชมป์55แรง มาพร้อมดันหน้าผานหลัง จากปกติราคาอยู่ 160,000 บาท คันนี้เอาไป 140,000 บาท
140,000 บาท
ครับ ดันหน้าผานหลังส่งฟรี300โลครับ แถมอุปกรณ์ด้านหน้าผาหลังครับ โอเค ถัดมาคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ รถไถคูโบต้า M5000 SU นะครับ คันนี้ จาก250,000เอาไปคันละ200,000พอ
200,000 บาท M5000
M5000 ครับผม50แรงด้านหน้าผานหลัง ส่งฟรี300โล โอเค ถัดมาคันนี้ คันนี้เป็น L4508 นะครับ L4508 อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง คันนี้เอาไป จาก 200,000 บาทเอาไป 180,000 บาท
180,000 บาท
ส่งฟรี300 โลครับ 180,000 บาทครับ L4508 ถัดมาก็จะเป็นคันนี้ครับ รถไถแชมป์30 แรง จากปกติขายอยู่ 70,000 บาทวันนี้เอาไป 50,000 บาทพอ
50,000 บาท
ตัวเปล่านะครับตัวนี้ 50,000 บาทใช้งานได้ปกติ
รถไถแชมป์ครับ
คันนี้จะเป็น2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ30 แรง ตัวเปล่าครับ
คันนี้ตัวเปล่าครับไม่มีอุปกรณ์แถมนะ
ถัดมาคันนี้เช็คความใช้งานยางใหม่4เส้นนะครับ คันนี้จะเป็นคูโบต้า L3608 SP รถปี 58 เอกสารเล่มทะเบียนครบ คันนี้ อุปกรณ์3ชิ้น จัดโปรโมชั่นราคาเบาๆเอาไป 260,000 บาท
260,000 บาท
ครับ
อุปกรณ์ 3ชิ้น
เดี๋ยวทดลอง ครับ ตัวนี้เป็น L3608 SP ครับเป็นตัว special นะครับ
เป็นตัว SP ด้วย
ครับ
เก็บสีให้ใหม่ทั้งคันครับสวยเลย ยางใหม่4เส้น แถมอุปกรณ์3ชิ้นด้วยครับ
คันนี้ เป็นยันมา EF 49ตัวนี้ เป็น49แรง มาพร้อมกับเทอร์โบครับ
เทอร์โบ
มีเทอร์โบด้วยตัวนี้
ปกติมันมีไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ตัวนี้คือลูกค้า ขอเป็นเพิ่มเทอร์โบให้ นะครับสำหรับคันนี้ติดจองแล้วครับ
ติดจองแล้วครับ
รอส่งลูกค้า อันนี้ลูกค้าให้บิวปรับสภาพให้ ทำสีเก็บรายละเอียดให้ ตัวนี้รอส่งลูกค้าจังหวัดนครปฐมนะครับพรุ่งนี้จะส่งนะครับผม ลูกค้ารอรับรถที่หน้าบ้านได้เลยครับผม
อันนี้จบไปเท่าไหร่ครับ
คันนี้จบไปเท่าไหร่นะ270,000
รวมค่าบิวเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ฮะ รวมเทอร์โบรวมอะไรพร้อมเรียบร้อยบิวปรับสภาพให้
ยันมา49แรงได้อะไรบ้างครับตัวนี้
ด้านหน้าผ่านด้านหน้ากับโรตารี่ครับ
ด้านหน้ากับโรตารี่
ครับ
สวยงามครับ
เราจะส่งพรุ่งนี้ครับ EF 49 Turbo มาทางนี้ครับ รถเกี่ยวคูโบต้า DC 60มีอยู่2คัน
2คัน
เอาไปคันละ 80,000 บาท
คันละ 80,000 บาท
คันนี้เป็นเกียวดัน เรียบร้อยเกียวดันสวยๆเลย คันละ 80,000 บาท โปรโมชั่น ลดจากราคา 100,000 บาท 80,000 บาทพอ
DC 60
ครับรถรองกระสอบครับ DC 60
60รองกระสอบนะครับ คันละ 80,000 มี2คันนะ
ขึ้นตู้ขึ้นหน้าเกี่ยวด้วย ขึ้นตู้ ตู้ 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 โอเค ตู้เงียบครับ แต่ว่าสายพานหน้าเกี่ยวน่าจะขาด ตัวนี้เป็นตัว DC 60 60 แรง มาพร้อมกับเกลียวดัน
เท่าไหร่นะ 80,000 เนาะ
80,000 ครับ
80,000 เท่ากันครับ DC 60 มีอยู่สองคันนะ คันละ 80,000